เจ้าหน้าที่สนธิกำลังออกตรวจเรือประมงและแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมแจ้งให้นายจ้างนำแรงงานต่างด้าวที่จดทะเบียนไปตรวจพิสูจน์สัญชาติก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ โดยคณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสอบสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเลและกิจการที่เกี่ยวเนื่อง ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกตรวจเรือประมงทะเลในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อติดตามการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ในกิจการประมงทะเล ตามนโยบายของรัฐบาล และคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้นายจ้าง เจ้าของเรือประมงที่นำแรงงานต่างด้าวไปจดทะเบียนไว้ ให้นำแรงงานไปตรวจพิสูจน์สัญชาติ โดยให้ยื่นบัญชีรายชื่อแรงงานต่างด้าว รวมทั้งผู้ติดตามอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้การลงพื้นที่ตรวจสอบการใช้แรงงานในเรือประมงดังกล่าว เพื่อให้การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเล และกิจการที่เกี่ยวเนื่องเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม นายจ้างและลูกจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย รวมทั้งแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานให้ลดลง สร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่ประเทศไทย